สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพามา UPDATE รถบรรทุก สี่ล้อ หกล้อประจำเดือนสิงหาคมปี หกหก ครับ รถใช้งานราคาเบาๆครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมใช้งานทุกคันครับ หากเพื่อนๆสนใจคันไหนไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก สี่ล้อ หกล้อ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ รถนี้มีรถบรรทุก สี่ล้อ หกล้อ รถบรรทุก สี่ล้อ ราคาเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เริ่มจากคันแรกครับ เป็นรถบรรทุก หกล้อดัมห้าคิว Isuzu เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ Turbo Inter Euro ทู ครับ รถปี สี่แปด ครับ รถห้างแท้ รถใช้น้อยครับ ไมล์แท้ สองแสน โลครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้งาน คันนี้ขาย หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อดัมห้าคิว Mitsubishi Canter หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า รถห้างแท้ปี สี่สอง ครับ คันนี้ขายในราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ รถพร้อมใช้งานครับ สำหรับ หก ล้อดัมห้าคิว และคันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู เก้าหนึ่ง หรือ Dyna สามห้าศูนย์ ครับ ช่วงล่างใหญ่ F หน้า F หลังครับ ดัมบรรทุก ห้าคิว พร้อมใช้งานเครื่อง หนึ่งร้อยสิบห้า แรงครับ คันนี้ขาย สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู แปดเจ็ด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ ดัมห้าคิว ครับ ขาย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับคันนี้ครับ เป็นรถบรรทุก สี่ล้อ Toyota Dyna แปดสิบห้า แรงม้าครับ รถพร้อมใช้งานครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม รถใช้งานราคาเบาๆครับ เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Isuzu เอ็น เค อาร์ แปดสิบแปด แรงม้าครับ ช่วงล่างหลังเพลาลอยครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ ขาย สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น หก ล้อดัม Toyota Dyna ดัม สามคิว ครับ ขาย สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คันนี้เป็น สี่ ล้อ Toyota Dyna ป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ เครื่อง แปดสิบห้า แรงม้า ขาย หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู หกหนึ่ง เก้าสิบ แรงม้า ขาย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถเทรลเลอร์ตอนนี้มีเข้ามาใหม่ครับ คันนี้เป็น สี่ล้อ Isuzu เอ็น เค อาร์ รถห้างแท้ครับ แปดสิบแปด แรงม้าช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ รถห้างแท้ครับ คันนี้ขาย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น สี่ล้อ Toyota Dyna หนึ่งร้อย แรงม้าครับ คันนี้ขาย หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ รถห้างแท้เหมือนกันครับ รถใช้งานราคาเบาๆครับ และสำหรับคันนี้เป็น สี่ ล้อ Toyota Dyna ราคาพิเศษครับ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ รถพร้อมใช้งานเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็มครับ พิเศษในราคา หกหมื่นห้าพัน บาทครับ รถใช้งานได้ปกติครับ สำหรับรถบรรทุก หก ล้อ ช่วงยาว ห้า เมตรครับ มี Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า รถห้างแท้ครับ คันนี้ขาย สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ รถห้างแท้ครับ Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่วงยาว ห้า เมตรครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna หรือ Dyna สี่ร้อย ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ ช่วงล่างใหญ่ หก น็อต หน้าหลังครับ ช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ ครับ ขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ และคันนี้เป็นรถยนต์ปิกอัพดัมครับ นิสสัน Big M สองพันห้าร้อย ซีซี ครับ ดัมลงเล่มเรียบร้อยครับ คันนี้ขายในราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับปิกอัพดัมพร้อมใช้งานครับ หากเพื่อนๆที่ต้องการรถบรรทุก สี่ ล้อ หก ล้อ คันไหนนะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละคันได้ครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
Moscow rain washes away of people.